เอาถามใช่ไหมล่ะ เออยัง
สวัสดีครับเมื่อนี้อยู่กับอ่าพี่
เอาบัดดีก็ต้องหันหน้าว่าพี่ต้องบัดดีเออบัดดีครับ
อ่า อ๋อสวัสดีครับอยากให้อ่าบออยากให้บอกฝากกันแน่ฝากช่องให้ผมนะ
ฝาก อ๋อ ผมยังไงก็ขอฝากช่องช่องช่องนนทรีหรือช่องอะไรฮะ
มรดก ช่อง YouTube
โอ้ยช่อง YouTube ชื่อชื่อช่องอะไร
ครับ YouTube มรดกอีสานเรคคอร์ด
มรดกอีสานเรคคอร์ดครับผมขอฝากอาจารย์เดชาในเด้อครับมรดกอีสานเรคคอร์ดซึ่งเป็นช่องสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็มีแฟนคลับมีแฟนเพจเข้ามา
ครับ ครับ
ทักทายอาจารย์มากดไลค์กดแชร์เยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้ซึ่งจะเป็นช่องที่สร้างผลงานใหม่ๆให้กับวัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านชาวอีสานอย่างแท้จริงนะครับยังไงคอหวยก็ฝากไว้ด้วยนะครับราศีนี้นี่เป็นราศี
ครับ ศิลปะพื้นบ้าน
เอ่อเดือนนี้มันเดือนอะไรวะ
อ่า สิเข้าตุลาแล้วครับ
เดือน เอ่อเดือน
กันยาบ่
ราศีตุลาราศีตุลานี่
ตุลามื้ออื่น
ที่มีรูปตาช่างนี่แหละครับวันพรุ่งนี้นี่ก็จะเป็นราศีที่ดีเลขแปดข้างล่างเด่นมากนะครับราศีตุลาราศีพฤศจิกนะครับคือราศีแมงป่องนี้ก็จะเลขสองจะอยู่ด้านบนยังไงก็แล้วแต่ขอฝากราศีสไลที่ศรีสะเกษด้วยนะครับเพราะว่า
ครับตอนนี้เป็นยังไงแน่
พี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษพยายามที่จะประท้วงงบประมาณการซื้อเรือ
อ๋อ
นะครับเรือที่พี่น้องประชาชนชาว ราศีสไลต้องการก็คือเรือถีบเป็ด พี่น้องจะเอามาเรือถีบเป็ดมาลำละประมาณ สองพันสองร้อยสี่สิบห้า บาทเพื่อที่จะ
โอ้
ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในรอบเขื่อนนะครับคนไหนต้องการชมวิวก็ให้ลงไปถีบเป็ดนะฮะ
ท่องเที่ยว ครับ โอ้ดี อืม
ถีบปั่นไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณหลายๆแล้วสำหรับเอ่อคนที่สูงยาวนี่ก็ถีบได้ป่ะครับ
คนที่สูงยาวเข่าดีเหมือนผมเนี่ยนะครับก็สามารถถีบได้
แบบคือว่ายาว <laughs> ถีบเรือนี่มา
ไม่ถีบคนข้างๆ <laughs> อาจารย์สวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆครับฝากติดตามน้ำเลยนะครับฝากติดตามเอ่อพี่ยาวนำเนาะ
โอ้ฝากติดตาม เอออย่าครับผม
สำหรับอ่าผู้ใดที่ชื่นชอบ
ต้องการบายสีสู่ขวัญ่
อานี่ทั้งหมอสูตรทั้งตลกได้เบิดเลย
อ่า อ่า ครับ
สู้ยังครับ
ครับ
บายสีแต่งงาน
อ่าครับผม
บายสีบวชนาคบายสีบุคคลบายสีทหารตำรวจบายสี
ครับผม
พระสงฆ์องค์เจ้า
งานเกษียณในช่วงนี้งานเกษียณด้วยนี่ติดต่อได้เลยครับผมเนาะเออรับรองไม่ผิดหวัง
เออครับผม ครับผม ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะ
ราคาเป็นกันเอง
กันเองแน่ๆครับราคมราคาไม่ต้องขอให้ท่านติดต่อมาทาง
ครับ อืม
ช่อง
ทางนี้ก็ได้แล้วผมจะติดต่อหาพ่อยาวไม่มีการกินหัวคิวไม่มีหักเปอร์เซ็นต์อะไรครับให้พ่อยาวหมด
เออ ได้ครับ ครับผม หัวคิวหัวคิวหางคิวแล้วผมจะหักให้เองครับ
อ่า นะครับเนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
<laughs> โอเคนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับอาจารย์เดชา